พันหญ้า พันหญ้าเดี๋ยว โอ้ครับ เดี๋ยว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 โอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองวันนี้นะครับ โอ้ มาสวนสักค่ำเลยวันนี้ครับฝนตก โอ้เปียกหมดเลยนะครับเนี่ย เปียกหมดเลย วันพรุ่งนี้นะครับมันเป็นวันหยุด นะวันนี้ตั้งใจว่า จะมา ปักเบ็ดแก้มือซะหน่อยนะครับแต่ฝนมันตก เขาก็บอกว่าฝนตกเนี่ยปักเบ็ดมันจะไม่กิน ผมก็เลยอยากจะมาลองนะครับว่ามัน มันจะกินหรือเปล่านะเหยื่อเนี่ย ตอนนี้เตรียมมานะโอ้ฝนตกเปียกหมดเลย เมื่อกี้ตกหนักนะครับ โอ้ดูถั่ว โอ้ถั่วกำลังงาม ถั่วเยอะนะฮะถั่วเยอะถั่วเยอะ แต่ไม่ เมื่อกี้ไปแวะซื้อ ไม่มีเหยื่อไม่มีเหยื่อตอนแรกว่าจะมาหาขุดไส้เดือน แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าไปแวะซื้อไอ้ตับไก่ให้หมามีหัวใจไก่เคย เอามาปักเบ็ดแล้วมันได้ปลาดุกนะ โอ้ วันนี้ก็เลยว่าจะเอาหัวใจไก่นะครับ มาปักเบ็ดนี่ ยังไม่ได้ซอยนะครับเดี๋ยวจะมาหั่นแบ่งนะปักเบ็ดเบ็ดมีไม่กี่คันนะครับวันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับเบ็ดมีแค่ประมาณ สิบคันมั้งเก้าคันสิบคันนี่แหละครับเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะ ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวหา เหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะปักดูนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูเลยนะครับปักไปแล้วนะครับ ตั้งหลายคันเลย แล้วก็ทำเบ็ดอันนั้นด้วยใช่ไหม ตรงนู้นจะเป็นขวดน้ำ เบ็ดผูกกับขวดน้ำนะครับ แบตก็จะหมดนะ โอ้ นี่นะครับ แต่ปลามันกินหมดไปคันนึงนะผมเพิ่งไปเติมมาเอานู่นเบ็ดมันเป็นปลาเล็กมั้งฮะ และบ่อเก่าเนี่ยผมก็ใส่ไว้สอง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 ขวดนะมัดคอนไว้ เผื่อมีปลาไหลไม่กินนะครับ เพราะเหยื่อไอ้ หัวใจไก่เนี่ยมัน เคยนี่อยู่เคยมีปลากินอยู่นะฮะ ขวดในน้ำนี่ประมาณมีสามขวดนะครับหนึ่งสองสามนี่อันนึงนะฮะแล้วก็มีเบ็ดปักอีกประมาณเก้าคันนะ อุ้ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับคืนนี้แหละนะ เดี๋ยวผมก็จะขอชาร์จแบตแป๊บนึงนะครับส่วนไอ้โง่น่ะตัวนี้ผมว่ามันลมแรงนะ ไอ้โง่ผมยังไม่ได้ดูเลยนะไอ้โง่นะครับตรงที่ย้ายที่มาใหม่เนี่ย ตรงนั้นน่ะ ลมมันพัดจน ฝนลมพัดแรงนะครับ ดูกิ่งไม้หักหมดเลย แปลว่าวันนี้ฝนที่ตกหนักมากนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บรักษาแบตไว้ก่อนนะ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะกลับบ้านไปชาร์จแบตแล้วก็กลับมาใหม่ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ผมไม่กลัวแล้วคืนนี้วันพรุ่งนี้มันหยุดอยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดียามเช้านะครับ โอ้ห่าน ห่านมาเฝ้า มาเจอที่สวนสัตว์ในวันหยุดนะครับ โอ้เสียงดัง มันจะไล่กัดเราหรือเปล่า เมื่อวานผมมาปักเบ็ดไว้นะครับ แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นหัวใจไก่นะ ซื้อตับไก่มาแล้วเขาแถมหัวใจไก่เนาะ ผมก็เลยมาเป็กปักเบ็ดดูนะ แล้วก็ผูกเบ็ดขวดทิ้งไปด้วยนะ สามสี่คัน สามสี่ขวดนะครับ หายไปไม่รู้นะเบ็ดขวดนะ เดี๋ยวต้องพายเรือลงดูนะฮะ โอ้เบ็ดขวดหายจริง เหลือนี่ขวดหนึ่ง นู่นขวดหนึ่งนะครับ โอ้เขตก่อสร้างนะดังหน่อย ถั่วผมกินได้แล้วครับ นี่เห็นไหม มาดูหลังแรกกันนะ ผมเอาขวดใส่เบ็ดแล้ว ลองปลาไหลด้วยนะ ไม่รู้ติดหรือเปล่า โอ้เหยื่อนิดตีครับ คันนี้ตี หลุดไปแล้ว เบนพันอยู่ปลาย อันนี้ไม่ตี อันนี้ใช้เขียดนะ มีเขียดด้วยเมื่อคืนจับเขียดด้วยนะ โอ้อันนี้ตีครับ โอ้ย เบ็ดอยู่บนยอดไม้นี่เมื่อคืนมันฝนตกครับ ผมก็เลยไม่ได้อยู่อยู่ดูเนาะ โอ้ นี่ก็ตีครับ โอ้ ไม่ได้ ลองมาดูนี่ดีกว่า ปลาไหลผมเนี่ย กินเปล่า สายหลุดสายขาด สายไอ้ขอขาดมาเลยสายขาดเลยครับเนี่ย ปลาไหลแน่นอน เดี๋ยวค่อยมาทำนะ <coughs> ฝนตกตากฝนเมื่อคืนนะฮะ ถ่ายให้ดูกล้องก็หาย นี่ขวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูกัน พันนะไม่ติด เดี๋ยวก่อน พันแต่ไม่ติดนะฮะ เดี๋ยววางไว้ก่อน มีนี่อันนึงนะ โอ้นี่ไม่กิน เหยื่อยังอยู่เลยโยนลงน้ำไป นะ โอ้ย เหยื่อเขียดใช้ได้เลยนะครับ แต่เราไม่ได้อยู่เนาะ มันเลย กินตอนกลางคืนกินดึกแน่นอนเลย เดี๋ยวผม จะไปดู ฝั่งนู้นนะครับ โอ้นี่ไง ไอ้กับไอ้ขวดน้ำมีขวดหนึ่ง ไม่รู้ขวดน้ำทำงานหรือเปล่านะ ส่วนไอ้โง่นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปลาเข้าหรือเปล่า อุ้ย ดูคันนี้ครับ อุ้ยทำไมพันงี้นี่ หลุดไปแล้วมั้ง โอ้ ไม่น่าอยู่ครับถ้าพันอย่างเงี้ยโอ้มันกินดึกนะครับถ้าเฝ้าเมื่อคืนนะ มันกล้องไม่ดีอะครับ พันไปทั่วเลย มันปลาหรือมัน งูไม่รู้นะครับพันอย่างเงี้ย อุ้ยอยู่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  อยู่อยู่ครับอยู่ พันจนตายแล้วมั้งนี่ กินกี่โมงไม่รู้เดี๋ยว มันพันนะครับ ยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ พันหญ้า พันหญ้าเดี๋ยว โอ้ครับ เดี๋ยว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  โอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อืม ได้แล้วครับอาหาร ตัวงามเลย โอ้ครับสวยสวยสวย ตัวนี้ ไม่นะครับตัวนี้ยังไม่ตีนะ เหยื่ออยู่เลย เขียดยังอยู่เลยนี่ เดี๋ยวจะดักต่อนะ โอ้ได้หนึ่งแต้มนะครับโอ้โหสวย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  นี่ โอ้ได้อาหารนะครับวันนี้ อุ้ย ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ เดี๋ยว ขอเก็บปลาก่อนครับ ใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆทำงานครับเหยื่อ เหยื่อเขียดนะตัวนี้เมื่อคืนถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอ้ เรียบร้อยครับ นี่ มันมีปลา ปลาหมอนะครับอยู่นี่หนึ่งตัวพอดี โอ้ขังไว้ก่อนครับขังไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขังไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรา ผมจะขอสำรวจดูก่อนว่าไอ้ เบ็ดขวดที่ใส่ไป มันติดหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยลงน้ำดูครับ โอ้เสียดายครับเบ็ดขาดหมดเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้เบ็ด ขวดน้ำที่โยนลงมานะขาดหมดเลย ผมว่ามันต้องเป็นปลาอะไรให้อย่างนะ นี่นี่ขวดหนึ่งนะ ลุ้นเอาได้ ปลาช่อนตัวเดียวนะก็ได้กินแล้วนะพอแล้วนะครับแต่ ถ้าเยอะก็ดีนะจะได้กินหลายวัน ยังอยู่ฮะยังอยู่ จะทำงานมาเนาะเบ็ดขวด โอ้อันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะย้าย เบ็ดอันนี้ลองไปปักใน ในดงดูนะมันมีเขียดอยู่ ลมแรงไม่แรงต้นไม้หักเลยนะครับนี่เห็นไหม ฝนตก เก็บหอยเชอรี่ได้เพียบเลยนะครับลูกใหญ่ๆเช้าๆเงี้ยมันออกมานะครับ เยอะ โอ้อยู่เหมือนเดิมอ๋อนี่ของเดิมเดี๋ยวไว้นี่แหละ ของ นู่นนะ ไปขึ้นฝั่งครับขึ้นฝั่ง ได้หนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่ ทำกับข้าวได้แล้วนะครับวันนี้ กับข้าวกินละ เดี๋ยวเบ็ดเราก็ เอา มาซ่อมเนาะเบ็ดขวดเนาะแล้วลองโยนดูนะครับผมพอดีผมมี ไอ เหยื่อหัวใจไก่เมื่อวานมันเหลืออยู่นะแล้วนี้ก็ได้หอยนะหอยหอยลูกใหญ่ๆเลยเพียบเลยนะครับ น้ำเยอะครับน้ำเยอะ ส่วนไอ้โง่นี่เดี๋ยวไว้ตอนตอนเย็นดีกว่าเนาะ ถ้ามันเข้ามาอยู่ตรงนั้นแหละ เช้านี้เรามี หอยมีปลาอยู่แล้วนะครับ โอ้ยสบายสบายแล้ววันนี้ มีแล้วมีปลาแล้วนะครับมีปลามีหอย หอยผมก็เก็บไว้เมื่อคืนก็เยอะนะ ครับ ผมก็ เอ่อ เอาเบ็ดนะครับที่ผูกกับขวดน้ำนะ โยนทิ้งไว้เหมือนเดิมนู่น กองนี้มันซูมไม่ได้นะครับแล้วก็ ส่วน หอยก็ได้เยอะนะครับหอย สบายแล้วนะครับหอย เช้านี้ก็คง แค่นี้ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะเรามาดูผลงานว่าผม ใส่ทุ่น โอ้ยมันเลื่อนวิ่งเร็วเลย มันปลาหรือมันลม พอผมใส่เหยื่อไปมีบางอันใส่ไส้เดือนนะครับมีสี่สี่ขวดนะครับไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่าเดี๋ยว มาติดตามกันนะครับเช้านี้ก็ต้อง กลับไปหาข้าวกินก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ หลายคนอาจจะเบื่อผมนะแต่ว่า ช่วงนี้มันไปไหนกันไม่ได้นะครับก็เลยมาช่วงหยุดๆนะมาหากินที่สวนสระนะครับ ที่ มีหลายคนเหมือนกันนะที่เขาก็อยากมีแบบนี้นะครับ แต่ผมเมินว่ามีโอกาสที่ได้มาหากินนะ สระนี้เนี่ยมันปลาเนี่ยมันหายากจริงๆนะครับแต่มันเยอะนะครับต้องใช้ความสามารถนะ นอกจากสูบออก <laughs> นะ ผมก็ไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับก็หาตกปลาหาอะไรไปนะครับ ให้ได้กินเป็น แต่ละวันเนาะ แต่ละวันแต่ละมื้อมันก็ได้กับข้าวอะครับเนาะไม่ต้องได้ซื้อนะ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันมาติดตามกันครับ จะบ่ายบ่ายโมงกว่านะครับ นี่ก็จะ ต้มหอยกินดีกว่านะอยู่สวนนะครับดูหอย ลูกเริ่มเทิมเลย มีปูด้วย โอ้ปูตัวใหญ่ หอยหนีบ <laughs> กินง่ายๆครับเนี่ย ต้มหอยมีพริกป่นนะครับมีเกลือพอ บ่ายนี้ปลาไม่ได้กินแล้วนะครับดูเหมือนกับว่า อากาศมันเย็นหรือเปล่า ตกปลาก็ไม่กินนะครับ ใส่เบ็ดก็ไม่กิน เบ็ดขวดก็ไม่กิน สงสัยจะได้ตัวเดียวนะครับกับหอย นะ กำลังก่อเตานะครับ ต้มหอยกินดีกว่า เมนูบ้านๆต้มหอยนะครับ มีหอยมี ปูอาจจะต้มด้วยนะ มีพริกป่นมีเกลือพอแล้วนะครับมีข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะ วันนี้นะครับกินแบบลูกทุ่งบ้านๆนะ โอ้ยมาชมบรรยากาศครับบรรยากาศดีดีนะ นี่เบ็ดก็ตกไว้นะครับเบ็ด ปลาก็ไม่กินนะฮะ เมื่อกี้ก็กินหอยนะครับอันนี้ส่วนปลาช่อนเดี๋ยว เย็นนี้ทำเมนูเด็ดนะครับ สบายสบายนะ ส่วน ไอ้โง่นี่ว่า ไม่อยากจะยกแล้วนะครับเพราะเราได้ปลาแล้วเห็นปลาอยู่ข้างในอยู่แต่ว่าก็ไม่อยากจะยกมันเนาะมันมืดๆครึ้มๆเผื่อได้ปลา เล็กปลาน้อยมันตายก็ไม่มีแดดที่จะตากนะ เดี๋ยวค่อยวันพรุ่งนี้แล้วกันยังหยุดอยู่นะครับ วันนี้ก็มาจบกันที่ หอยแล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะมาปักเบ็ดไว้อีกนะแล้วก็เดี๋ยว มาลุ้นกันครับในตอนเย็นเนาะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ